ออกที่ถอดดักแด้ออก
ฮะ
อันนี้คือตอนแรกเห็นผ่านนึกว่าแมลงปอบินตกน้ำนะ ดูใกล้ๆไม่ใช่นะ ลูกแมลงปอครับที่กำลังจะโตกลายเป็นแมลงปอเต็ม
นี่มันทำไมอ่ะ
ผมไปเห็นนะ ผมก็ไปหยิบมา เหมือนมันกำลังลอกคราบอยู่มั้งครับผม อันนี้เป็นภาพที่ผมแบบได้มาสดๆเลยทุกคนนะ ผมก็มาเอามาให้ทุกคนได้ดูนะเนี่ยพอตัวมันแห้งนะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะบินแล้วล่ะ เหมือนเขากำลังสะบัดไอ้ที่ติดตรงปีกเขาออกอยู่นะทุกคนนะตอนนี้
อืม
ตัวเขาเล็กมากเลยนะดูฮะ
เฮ้ยมันมีสีเลยอะดูใกล้
เล็กนิดเดียว ใช่เป็นสีแดง สวยนะ
แล้วไปออกสารคดีอะในรายการใหม่ว่า
ฮะ
ๆฮะ
ดูดูเขากำลังพยายามสะบัดอะไรออกนะ
ติดปีกเขาอยู่อะทุกคนเห็นปะเห็นปะ
เนี่ยนะ
อะไร
เออ
อ่ะอุ้ยนี่มองใกล้ๆเลยนะเนี่ย
นี่
แมงปอตาเขียว
อือฮึ
มันมีตัวอะไรติดปีกมันอยู่เนี่ยมันไปไม่ได้
เอาไม่ออก
เดี๋ยวเราจะ
หอยเปล่า หอยเล็ก
กี้บอกอะ
ช่วยคีบออกนะ
ๆคีบมองไม่
เฮ้ย
อ่ะหลุดแล้ว
หลุด
นี่คือแมงปอสภาพลอกคราบใหม่
ใช่ใช่
ๆดูอ่อนปกเปียกมากดูดูหัวดิ
ถูถูถูขัดขัดขัดหูหน่อยเดี๋ยวผมก็น่าจะเอาไดร์เป่าผมนะครับมาเป่าให้ตัวเขาแห้งนะทุกคนนะ
จะอยู่เลยปิวแล้วมั้ง
<laughs> เอาเหรอ
ไม่แห้งเดียวมันกรอบเลยแหละ นี่เป็นปอปะ
ฮะ
ใช่นี่ไอ้โม่งเนี่ย
เลยนี่ไง
ก่อนที่เขาจะเป็นตัวแบบนี้ทุกคนนะเขาเป็นตัวแบบนี้มาก่อนนะเนี่ย
โอ้นี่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 เป็นอย่างนี้นี่นี่
พี่โม่งนี่เรารอลุ้นอะไรอ่ะจะบินนะ
เราเขาบินใช่เราดูเขาว่าเขาจะบินหรือเปล่า
มันจะบินได้เลยเหรอ
จะบินเลยอ่ะ
ฮะ ไหนแค่แป๊บเดียวหรอมั้ง
อ่ะอ่ะอ่ะจะไปแล้วจะไปแล้ว
น่า
รอรอแข็งแรงก่อน นี่นี่
ดูหางดูหางดู
นี่
นี่นี่
หางดูหาง
นี่
นี่
วอร์มวอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
เอ
นี่นี่นี่เขากำลังสะบัดแข้งสะบัดขาอยู่
อ
นี่ทุกคนนะดูสีครับ สีเป็นแบบแดงแดงส้มๆมาเห็นไหม แล้วตาเขาจะเป็นสีเขียวใช่
ตาเขียว อยู่ท่ะ
เหมือนพยายามอยากจะไป
ทำหางอะไร
พยายามจัดเครื่องอยู่จัดกำลังบินอยู่
เฮ้ยข้างล่างก็ไอ้โมงตัวเล็ก
วิธีการจับแมงปอทุกคนนะให้จับ อ่าจับทั้งตัวเลยนั่นแหละง่ายๆครับ
โอ้โห
อุ้ยตัวนี้สวยเลย
<laughs> อันนี้ อันนี้บิน
ไหน
เขียว
ได้อันนี้
ไหน
เนี่ยทุกคนครับดูฮะ อันนี้คือแบบแข็งแรงตัวเต็มวัยนะ
เออ
สวยป่ะทุกคนดู เขียวนะแล้วก็หางฟ้านะ
นี่ เห็นแมงปอใกล้ๆนะ
ปล่อยแป๊บเดียวนี้คือบินไปแล้วทุกคนนะ
ไหนลองดิ
ปิว
บินป่ะ
ไปละ
อ้าว
โอ้โห
แป๊บเดียวจริงๆ
อย่างเร็ว
งั้นมัน
ผมก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ตั้งแต่เป็นไข่ เป็นไอ้โม่งแล้วก็เป็นแมงปอทุกคนนะนี่นะ เป็นไงครับ สุดยอดเลยฮะ
ยอดเลยครับเจออะไรก็เอามารีวิวทุกอย่างอะค่ะครั้งหน้าจะเอาตัวอะไรมารีวิวเนี่ย
ครับ อ่าฮะ ผมเจอตัวอะไรผมก็รีวิวได้หมดแล้วครับทุกคนนะ ตั้งแต่ไอ้จวดเป็นตอนเด็กยันโตยังได้ทุกคนนะ
จะบ้าเหรอ
ตอนนี้กำลังวิจัยธรรมชาติวิจัยฝุ่นอยู่ทุกคน
เป็นนักวิจัย วิจัยฝุ่นสติเฟื่องอะไรเงี้ย
อือฮึ
น่าจะใช่นะเนี่ยอ่ะไหนบินท่าแมงปอดิต้องบินยังไง <laughs> เหมือนจวดมากว่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้ แมงทับเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เต่าทอง
อ๋อ
บ้าเต่าทองมันต้องสีดำแดง
นั่นแหละมันหลายสายพันธุ์
อุ้ยน่ารักสีฟ้า
เออพันธุ์มันเยอะ
ฟ้าเงาเงาสีเหมือนไอเนี้ยแมงทับเลยเนาะสีเหมือนเลย นี่ครับ ไข่หอยเชอรี่อะทุกคนนะนี่นะ
หาดูใกล้ๆหน่อยดิหน้าตาเป็นไง
อ่า อันนี้ฮะเคยเห็นไหมครับ ครั้งหน้าผมจะมารีวิวให้ดูนะทุกคน
หอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่ก็รีวิว
ครับผมนี่แหละเป็นไงครับ
นี่นักรีวิวสติเฟื่องนะทุกคนนะ <laughs> ไปแล้วสมองสมองไปหมดแล้วนะ
แมงทับเลยทุกคน แมงปอแถวบ้านผมนะครับ มีหลายสีมากเลยทุกคนนะ รอบนี้เป็นสีขาวดำนะทุกคนนะ
ไหน
ปั่นเต็มสวยเลยสี
ไหนอะ
นั่นน่ะเกาะอยู่ต้นเนี่ย
อุ้ย บินไปแล้วอะ
เอ้า โอ้โหไวมากเลย
ไม่ทัน
อืม
ตุบ
นี่นักวิจัยตัวพ่อ
เออจับแบบมือโปรเลย เนี่ยทุกคนนะ
จับทุกอย่าง
ตัวนี้สวยมากเลยนะ
เฮ้ย
สีขาวเฮ้ยมีหลายสีเหรอวะ
เฮ้ย สีขาว
ดีครับ
เมื่อกี้สีฟ้า
เออ
เอ้ยสีเขียว
แล้วตัวที่เราได้
เอ้ยเมื่อกี้สีอะไรนะ
สีแดง
เมื่อกี้สีเขียว เขียวฟ้า
เขียวหางฟ้าแล้วก็แดงเมื่อกี้แดงที่กำลังเพิ่งออก
อ่า อือฮึ
อันนี้
สีขาวขาวตัดหางดำ
ขาว แมงปอหมีแพนด้า เฮ้ย
มันไม่จับขาเขาไว้นะ
เฮ้ยมีหลายสีอ่ะ ทำอะไรอีกคะเนี่ย
ครับผม
ทำอะไรคะ
ผมเจอตัวอะไรไม่รู้ครับอยู่หน้า
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมขอดูสักพักนึงก่อนนะครับ ให้รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ ให้ให้หายสงสัยก่อน แล้วผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะทุกคนนะ
เอางี้เลยเหรอ
ครับผม
แหมโอเค งั้นเดี๋ยวจะทำอะไรก็ทำแล้วกัน ไม่ขัดศรัทธา ตัวอะไรก็เรียกแล้วกันนะ เข้าบ้านกันแล้วกันวิจัยสติเราสติเปลืองมั้งเนี่ย เฮ้ยทำไมมันนานจังวิจัยอะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ย แล้ววิจัยอะไรวะเนี่ยมันนอนแอ่งแมงไงฮะ โอ้ดูทุกคนดิ เออเฮ้ย เอาจริงแล้ววิจัยอะไรวะเนี่ย รถเหยียบเนี่ยเอ้ย ไปดีกว่าเฮ้ย